สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะฮะเป็นของยี่ห้อ KOBELCO นะมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK สองร้อย Mark แปด นั่นเองนะครับมาตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็นรหัส Mark แปดแล้วนะแน่นอนเจ้าตัว Mark แปดแบบนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใช้เครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่อง common rail ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าไม่ได้เป็นเครื่อง direct ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะเป็นเครื่อง common rail เต็มตัวแล้วและก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะครับลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองในการทำงานของเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ Mark แปดนะฮะขวัญใจมหาชนนะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหานะบอกได้เลยว่ารีบจับรีบจองได้เลยนะครับนี่อยู่ไม่นานนะครับ Mark แปดนะครับนี่สภาพแผงหม้อน้ำด้านข้างหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย Mark แปดเนาะเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะฮะเป็นรุ่นใหม่แล้วเขาจะมีตัวนะฮะสลับ control ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นะครับนี่นะฮะอ่ามีตัวสลับ control มาให้เรียบร้อยเลยก็คือถ้าเกิดท่านใดนะฮะมีคนขับนั่งงานหลายๆคนเนี่ยก็สามารถสลับ control ตัวนี้ให้ตามไอ้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control นะฮะแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะถ้าเกิดไปนั่งไล่สายเนี่ยเสียเวลานะลูกค้าครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีตัวสลับ control แล้วเนี่ยเราแค่หมุนวาล์วแป๊บเดียวนะฮะห้าวิสิบวิก็ใช้งานได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคันนี้นะครับนี่นะฮะสวยนะครับด้านหลังตีตา KOBELCO แบบนี้นะครับลูกค้าครับนี่แห้งกริบนะครับตัวนี้นะครับอ่า SK สองร้อยนะฮะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะปั๊มนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยกริบๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับนี่นะฮะนี่ไม่มีรั่วลงเลยนะครับสวยมากนะครับคันนี้นะฮะรอนะครับนี่นะฮะอ่าช่องเก็บของแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่เลี่ยมๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าสวยบุงโกมุงกีสวยนะครับคันนี้นะฮะตะขอยกหนักแน่นอนตามสายรถขุดญี่ปุ่นมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ตามสเปคตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเขามาพร้อมกับสเปคลายหัวกระแทกนั่นเองนะครับนี่สเปคลายหัวกระแทกลายแยกนะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยก็ถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลุยงานในไซต์งานก่อสร้างนะฮะก็ไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มเลยนะฮะเอาตัวนี้ไปเนี่ยเอาไปลุยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปติดเพิ่มเนี่ยก็ต้องมี สองแสนกว่าบาทแล้วนะฮะแต่ตัวนี้มีติดมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าแจ่มมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับชิป นี่ก่อนจะขึ้นไปดูเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนเลยนะครับนี่ อ่าหน้าตาสภาพภายในประมาณนี้นะครับเบาะเบอร์นะฮะสวยนะครับ นี่หน้าตาภายในประมาณนี้เดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันนะครับอ่า นะครับกดตัวให้ดูนะครับ นี่กดตัวนิ่มๆนะฮะอันนี้คือลองรอบต่ำให้ดูเลยนะครับนี่รอบต่ำเลยนะครับก็กดตัวเลยได้สบายๆนะพวกนี้เนี่ยปั๊มไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกนะฮะด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการทำงานของพวกวงปั๊มของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแรงแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะนิ่มนะฮะ control ใช้งานได้ครบปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับ เดินหน้านะฮะ อ่าได้ปกติถอยหลัง ปกตินะครับบิดตัวนะครับทีละข้างนะฮะแบบรอบต่ำนะฮะก็ถือว่าหมุนตัวไปมาซ้ายขวาได้สบายๆเลยตัวเดินเนี่ยสู้แรงดีปกตินะครับเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคันสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันแล้วก็เดี๋ยวเปิดดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปไปตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้ก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์นะครับรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Hino นะฮะ เจ โอ ห้า อี นั่นเองนะครับอ่าเป็นเครื่องมาตรฐานเลยนะของตัว Kobe SK สองร้อย คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพเครื่องนะฮะบอกได้เลยว่าใสๆปิ๊งๆเลยนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแน่นดีปกติฝาลงฝาหลังนะฮะหลังโครงหลังคาสวยนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวให้ดูมอเตอร์สวิงกับแพ control ด้วยนะครับนี่นะฮะสภาพนะครับบอกได้เลยว่าแห้งกริบทั้งคันนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับนี่นะฮะแห้งๆนะฮะสายเสริงไม่มีแตกโอลงโอลิงไม่มีรั่วนะครับตัวนี้นะครับนี่บอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะคันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องยนต์สภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ SK สองร้อย แปด คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะในส่วนของปั๊มนะฮะเครื่องนะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่ร้านกลางเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว KOBELCO SK สองร้อย Mark แปด หรือว่า SK สองร้อย รุ่นแปดคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ